สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำช่องกระจายลำเพลิน Official นะครับ
ไม่ไม่กินหนู
บรรยากาศเลิกกองนะครับ
ฮะ น้องสาวมันอยากไปกินข้างนอก
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วค่ะ
อ่าโอเคโชคดี
หิวหลายไปหาแนวกินข้างนอก
เด้ครับเขาครับเขา
น้องสาวเพิ่นอยากไปซื้อของกิน
โอ้อ๋อเอาเอา
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
แม่
Desktop window. Desk.
สรุปแล้วเขาก็
เออ
จะอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวก็ก็จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ
ครับผม
ข่าวดีที่ว่าพวกลูกจะแต่งงานกับสาวๆนะครับ ไปมั่นไว้สองแสนครับผม
ไม่ ข่าวดีที่ว่าพวกลูกจะเอาเมีย <laughs> ช้างไม่ต้องออกตัวเลย
นั่นแหละครับผมฮะ
ให้พี่เล่นหน่อยสิ
เอาเหรอ
ให้พี่เล่นหน่อย
ปาดบอด
เอาใหม่เบอร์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 
มาวันที่สามเด้อ
เบอร์เบอร์เบอร์เอาใหม่
เนี่ย
วันที่หนึ่งเวลาสองสามไปประจวบ
อู้
ไปประจบก่อน
ใช่ไปประจวบ
แต่จะไปเจ็ดแปดเก้า
แล้วก็ไปบ้าน แล้วก็ไหลไปบ้าน ไหลไปบ้านยายแหลมนี่นู่น
มันต้องบ้าน
อ่านะครับ ตอนนี้บรรยากาศเลิกกองนะครับผม มื้ออื่นพอกันคือเก่าครับพี่น้องเวลาเดิมหาหกโมงแรงคือเก่านะครับ
ไปเงี้ยมันแหลมดูอยู่
หาหกโมงแรงคือเก่าเด้อพี่น้องมามวนกันคือเก่าอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องก่อนจะถึงวันที่สามสิบนะครับ สามสิบกับวันที่หนึ่งนี่แสดงจริง
เพราะว่ามืออื่นเขาลอง
นะครับ
เอาจากใบซีบางมืออื่นพอแล้วยังจะเป็นเป็นเวทีเลยเสียงจากเวที
ครับฮะมวนคักเนาะจะอีหยังเป็นอีหยัง
กระบวนนี่แหละ
โอ้ย
หิวเข่าเป็นเพื่อนหิวเข่า
เป็นหยัง
ของก็เก็บคนเดียว
โอ้พี่ช้าง
โอ้ พี่ช้าง
หัวใจ ของผมนี้ ไม่มีอะไร
เพิ่น เพิ่นเรียกร้องอันความสนใจทางเสียงเพลงของก็เก็บคนเดียวเพิ่นมา
สี่โมงมือเหรียญจากสี่โมงเหรียญจากสองสามชั่วโมงพอแล้ว
มึงดูนี่
อืม
มือเหรียญจากสองสามชั่วโมงพอแล้วหลังจากนั้นเราก็โยนให้ออกเสียงมีออกไงเลยมัน
ห้องทุกคนทุกคน
อ่า
แต่ว่าก็ยังไหล
ไล่ไล่ไล่แบบนี้ของเขาเนี่ยนางอยู่หมองเก่าเขาเนี่ย
มื้อแบบแบบเก่าเนาะครับ
แม่นหลังจากนั้นก็จะเป็นบัดนี้จะเป็นบนเวทีเลยเอาเสียงออกจากมิกออกเสียงออก
ครับครับ
บนเวทีคือตังไร
แม่นเจ้าที่ไรก็ดูเราเงา
ทีมไลฟ์ก็นอนนี่เลยนะครับวันนี้
ไม่ใช่ครับผมไม่นอน
<laughs> ทีมไลฟ์ก็นอนนี่เลยนะครับวันนี้ อยู่ยาวเลยครับสองอาทิตย์ <laughs>
ทีมร้านมีที่นอนอยู่ไม่ใช่
ไปพี่โอ
เอาอัน
ว่าแต่ของเอาเอาไว้นี่ละ
บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวแม่กี้กินข้าวไหมนี่
กินแล้วเนาะ
ผัดอ่า ถั่วใส่กระทะ
อ่ะฮะ ปลาเจียงเกาะ
ผัดถั่วใส่กระทะ
ปลาตัวใส่กระทะเออแมนอีหลีล่ะ
อืม
แม่น้ำมันหอยปะ
ใส่น้ำมันหอย ป้านแม่อสมจัดเต็มขนาดเลยวันนี้ วันนี้แม่อสมอ่าแจกบัตรไปเก้าใบนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับ
อสมแปลว่าอะไร
อาศัยเพื่อน สำบายดีครับ
อืม อันนี้ก็พี่ช้างนะครับผม
ครับผม
เจ้าของอ่ารถตู้ให้เช่านะ
รถตู้ให้เช่าไม่คือครับพี่การชัยต้องรถอย่างอื่น
เอาอะไร รถอะไร
รถดูดซ่วม
<laughs> พี่ว่าจะพูดนะแต่มันกลัวมันแรงไปนะ
สุดยอด โอ้ไม่เป็นไรครับผม
อืมไม่เป็นไรเนาะ
ดูเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องห้ามดราม่าด้วยครับผมนะ
แต่ก็เหมือนเหมือนได้หรอ
เหมือนอะไร
<laughs> รถคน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 ขับรถ
เหมือน เอาเขาจ้างมาดูดซ่วมเนาะ
เออ ปกติถ้าก็ไม่มีสายเนี่ยแกจะดูดเองนะครับ
โอ้โห
<laughs> ได้ไหม
โอ้ยอย่าให้หัวไหลเจ็บหลังโอ้ย
ได้อยู่ดิได้อยู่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 
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ เออ
ฮะ
อ้าว
โอ้บอก
อีหยังเด่นอีกเขายังเขาอีหยังเด่น
เนี่ย จักเราบอกผู้เดียวลูกๆไปเคลียร์หน่อย
โอ้ยตัวก็ว่าไปตัวใหญ่กว่าปุ๊กลุกอีก
โอ้คอยหูแล้วคอยหูแล้วคอยหูแล้ว
ฮะ
คอยหูแล้ว
ครับแบบ
กินยากระสายเส้นนะหาย
บ้านบักอันหนึงแหม
ไปไปได้ก็ไม่มีไม่มีปัญญาเลย
บักอันหนึงนางเฝ้า เค เอฟ ซี ในจะให้หมากิน เค เอฟ ซี บ่เงินครับ
ปวดไล่ปวดไล่มาตั้งแต่ไหลเลยลงลงไม่ถึง
ไวไฟกับมุนเมื่อเราไม่ได้กินเลย
ลงตรงกลางแล้ว
โอ้เฟรนไฟไม่ใช่ ไวไฟ เฟรนไฟเฟรนไฟเฟรนไฟนะไม่ใช่ ไวไฟ
หายังมาคุ้มผ่าได้นี่เนาะ
พรุ่งนี้เราอาจจะเล่นเร็วหน่อยเออเล่นเร็ว
รถอีทำไมจะค่าจะลงเลยค่าได้บ่น่ะรถตัวค่าอย่างนี้บ่น่ะโอ้
ปุกลูก
เมื่อเช้าผมไปไอ้นั่น
ปุกลูกได้เบิ่งคลิปมันบ่
เกือบล้มดีแต่เป็น
เพิ่นอ่านอ่ะมุ้งเน้นเพิ่นว่าเห็นไหมมุ้งเน้นนะเพิ่นอ่านมุ่งเน้นนะเพิ่นอ่านมุ้งเน้น <laughs> คนคนหัวสนั่นเลยวันนี้ป๋าเอกมานะครับผมพี่เอกใครจะสั่งกุนเชียงสั่งได้เลยนะครับกุนเชียงนะครับอร่อยมากอันผมเอาไปบานเนาะไปถอดให้เจ้ากินเอาเขาว่าเอาคือแสบแต่เขาว่ามันมันมีแต่เนื้อเนื้อหมูไง
มีแต่เนื้อ
ปกติมันอ่าถ้าของตลาดทั่วไป
แป้งเยอะ ใช่
มีแต่แป้งเขาบอกว่าอู้อร่อยอร่อยมาก
บอกเลยพี่เอกติดรถมาไหม
ไม่ได้ติดมาก็ไม่นั่นอ่ะพี่ก็แล้วช่วงนี้มันขาดตลาดด้วย
อืม
เออปกติผมแทบจะไม่ไม่เป็นคนชอบกินกุนเชียงว่ามันหวานแต่พอมากินอันนี้แบบโอ้โหแบบ
ผม
อร่อย
ผมทอดอ่ะผมใช้น้ำเปล่าทอด
ทอดคะน้ามาอร่อย
เออทอดกับน้ำอร่อยผมทอดวันแรกอ่ะใส่น้ำมันมาทอดมื้อหลังใส่น้ำเปล่าแซ่บแซ่บหอม
ปลาแห้งคอยกระขาดตลาดเดี๋ยวนี้บ่มีปลาส่ง
นี่ไงพวกลูกผมส่งให้สองร้อยขายสี่ร้อยห้าสิบ
เนี่ย ได้หาผาคุ้มก่อนเมื่อกี้
เหรอ จริงเหรอ
บ่ละ
<laughs>
สามร้อยห้าสิบก็กันหมด
เป็นหยังอ่ะ
เอาเลย
ก็
อ๋อ
โอ้แต่ว่าเนี่ยนี่เมื่อกี้เคยไปนวดมีบ่ เออคนตาบอดนี่ก็มีมีอาชีพนี่เลย
ใช่ ที่ ที่
เขาเขาเขานิ่งไง
พี่ผมคนหนึ่งที่อยู่สระแก้วก็แบบนี้แหละเอ่อแต่ว่าคืนนั้นไม่ได้ไม่ได้แบบว่าพิการแบบตั้งแต่เกิด
เขานิ่งเขานิ่ง
รถไปชนคอสะพานแกเลยเสียตาไปสองข้างเลย
แล้วยายล่ะ
ก็เลยก็ก็เลยฮะยายก็เป็นผัวตานี่แหละแต่ว่า
อุ้ย
โว้ยเนาะไปทั่วที่ทั่วแดนนี่แหละกำลังสิเมกเรื่องให้ฟังพอดีเลย
จูนจูนจูนดู เสียงหวานแหววเสียง
เสียงแววว่าน่ะ
เอาเถอะลูกไปเถอะไปหากินข้าวเถอะเฮ้า เอ้ยเช่ารถไปเถอะไปหากินข้าวเถอะ
ไปไปป่าไปกินเหรอ
เถ่าแม็กนะ
ไม่ว่าถอดฉันเก็บของอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็น
เถ่าแม็ก ไปหาสแตกเข่าเถอะ ไปหาเรียกเขา
โอ้ยอย่าว่าถอดฉันว่าเป็นสุรนันท์
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเผากันเบิดเลยเดี๋ยวนี้
เต่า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 งาย
เออ
เต้าเต้าน้อยเต้าเต้าน้อย
เอาใส่เลยคีย์บอร์ดไปใส่
กี่บอดแล้ว
เอากระเป๋าคีย์บอร์ดมา
มือเอาใบได้เดียวมือ
แล้ว
สามหรือสี่
เดี๋ยวสายแจ็คใส่นี่ไหม
แจ็คซีพอดี
ก็จะได้เลยชั่วโมงมันจะได้อะไรอยู่ประมาณสองสามชั่วโมงแค่นั้นแหละ
แจ็คซี
พอสี่โมงพอดี
สี่โมงพอดี
สี่โมงเนาะเออ
ก็อันนั้น
สี่โมงคือเริ่มไหลแล้วก็ถึงหกโมงเย็นเท่านั้นแต่ว่า
ปลั๊กกันตู้
อันนี้ก็จะซ่อมว่าก็จะบัดนี้เขาก็ตอนทีมไล่บัดนี้ก็เสียบเข้าเครื่องไงเลยบัดนี้ตึมตึม
ถอดปลั๊กตู้ด้วย
ออกเครื่องไงเลยบัดนี้
ไปปลุกลูกเข้าไปหากินข้าว
ต้องกระชาก
แล้วตอนนี้ไปหมดแล้วเหรอหัวหินเนี่ย
คือทีมแมวล่าไปเลยไปวิ่งไป
ทีมทีมมาล่าไปครับทีมมาล่าไป
ตามไปคือรีแลกเลยให้ไปรีแลก
ถ้าพี่ว่าเดี๋ยวไปตามไป
แล้วอีกหน่อยก็เดี๋ยวมาจะพาไปฮ่องกงนี่นี่
อืม
อันนี้เร็วเร็วนี่แหละถ้าเมืองเมืองเปิดแล้วแบบฉีดวัคซีนแล้วจะพาบินไปฮ่องกงเที่ยวฮ่องกง
ปลุกลูก อย่าลืมฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนแล้วจะได้ไปหรือเปล่าฮ่องกง ปลุกลูกเยอะ ไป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 ยังไปคุณพ่อ หากินข้าวเถอะ
เอาน้ำไปด้วยสิ ถ้าไม่เอาน้ำเอาน้ำไปด้วย
เออไปเธอเธอเอาน้ำ
มันเป็นอย่างคือสีวุ่นๆเนี่ย ฮะ
โอ้ยอันอันอันม้ามันจะกินจักสินเนาะ
เดี๋ยวกินจะเป็นไฟ
โอ้ <laughs>
เขาเอามันเงี้ยละไว้
ระวังแขวม้านะด้วยล่ะ กินกิน ไม่อสมอสวยมากเลยวันนี้
ไม่ต้องง้องดอก โอ้ยน้ำเย็นกินเลย
เออกินอะไรก็เก่าละ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับ ผมจะไปกินข้าว เดี๋ยวเราจะตาม ตามติดชีวิต ดาวบนดิน ตามติดชีวิตดาวบนดินนะครับวันนี้ สวยมาก อาบน้ำไปนี่คุณแมวสมอ บ่อัน ขั้น ขั้นบ่กินข้าวไปนอนมันสิบ่หลับไหม เข้าใจบ่ อืมลมห่วยๆเลย เอาพรุ่งนี้สี่โมงแลงเหรอ ปลุกลูกกันมาให้ก่อนบ่ จานทุนตีนอนแล้วนะครับ โอ้ยอันนี้ท่อมัน ดงขึ้นมาเด้งขึ้นมา จานดนตรีนอนแล้ว ปุ๊กลุกเธอก็นอนนี่ใช่ไหมโอ้มีเพื่อนเยอะวันนี้ ปุ๊กลุกมีเพื่อนเยอะจังเลย ดูสิอาจารย์เปียกก็อยู่
จานน้องไหนละจาน
ฮะ
น้องไหน
ผมนอนห้อง
น้องไหนครับพี่บอก
บอกผมสาวไหวดิ นี่อาจารย์เปียกนะครับไม่เจอกัน
จะดิ้ง
คร
นาน
นอนใส่
ับสวัสดีครับ
จะเปียก
ครับ
จะดิ้งนอนใส่
เด็ก
อีหลีจี
อืม
อ๋อมันก็ต้องปากเขาตี
หลับแล้ว
รับแล้วรับแล้ว
เขานอนแล้วเขาบอกปากซ้ำ
นอนแล้วรับแล้ว รับแล้วรับแล้ว
โอ้ยทานอนเมียก็จะหักแท้
อืมก็เสียงก็ดีอยู่เจ้
รับแล้วสิมาเปิดที่ไหนก็ยังมารับแล้ว
ฮะพวกก็เสียงก็ดีอยู่เด่นน่ะเป็นทหาร
เออ
ว่ารับ
เจ้าของเด่นน่ะเบิ่งหนังโป้เด่นน่ะบ่หยังเด่นน่ะ
ไป
พวกลูกเฮ็ดหยังพวกลูก
เลยสิ
ฮะ
พวกลูกเฮ็ดหยัง
ร้อน
โอ้
เอาล่ะ เสียมาว่าเลยใส่นี่
สวรรค์ผู้ใดเป็นลูกเป็นเมียเนาะ
อืม
โอ้ย
<laughs> พวกลูก
เลยสิเลยสินอนมาหลับ
นอนบ่หลับแต่คืนแม่นบ่คืนฮอดพวกลูกเด้
เขาไปนอนที่สอดปะว่า
โอ้ย
ไปนอนหรอกปะ
บ่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ เดี๋ยวสิกินข้าวนะครับกินข้าวแล้วก็
แต่ที่มันเขียนก่อย
กินข้าวแล้วก็กลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้เจอกันอีกสี่โมงเย็นนะครับ
หนังเบิ่งหนังโป้เนาะบ่นอนหลับนะ บ่เสียงเนาะ
นี่กับข้าวโอ้อันนี้อันเก่า อืมอันนี้ผัดผัดถั่ว
อยู่ได้ป่า
เราจะกิน
ฮะ เอาเป่าเนี่ยจะมายี่สิบแปดน้ำมัน
โอ้ย นั่นมันควรไปบัดนี้
ฮะ
เดี๋ยวมันควรไป
อ่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับพ้อกันมื้ออื่นครับ วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับนอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ